สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมมันม่วงดอกไม้ เนื้อเหนียวนุ่มหนึบหนับหอมหวานมันกำลังดีสีสวยแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการนึ่งใส่พิมพ์ดอกไม้ยังไง ให้ร่อนดีไม่มีติดค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำมันม่วงไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงดีก่อนนะคะ แล้วก็ นำมาหั่นค่ะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปนึ่งให้สุกนิ่มได้ที่ดีเลยค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีนำมันม่วงที่เราหั่นไว้ ใส่ลงไปนึ่งเลยค่ะ ปิดฝานึ่งต่ออีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือจนกว่ามันม่วงของเราจะสุกนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรานึ่งมันม่วงของเราครบเวลา ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ไม้ตะเกียบจิ้มดูค่ะ ถ้าเกิดสุกนุ่มได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตา ยกลงนำไปบดให้ละเอียดดีเลยนะคะ ใช้ส้อมแข็งๆหน่อยบดตอนที่ยังร้อนๆจะละเอียดง่ายละเอียดไวค่ะ พอเราบดจนมันม่วงของเราละเอียดได้ที่ดีแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า เกลือป่น คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวให้ใส่น้ำตาลทรายแทนก็ได้ หรือจะใส่ผสมกันอย่างละครึ่งก็ยังได้นะคะ นวดน้ำตาล ให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอน้ำตาลเริ่มเข้ากันดีแล้ว ให้เรา ทยอยใส่กะทิที่เราตวงไว้ลงไปนะคะ ทยอยใส่ทยอยนวด จะทำให้ทุกอย่างละลายเข้ากันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเรานวดจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว จากนั้นให้เราใส่มันม่วงที่บดไว้ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็นวด ให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ พอเราคนจนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ก็จะได้ความข้นความเหลวประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปค่ะ แล้วให้เราเตรียมพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้ที่จะใช้นึ่ง ลายอะไรก็ได้เลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ แต่ให้เลือกลายที่น้อยๆไม่ซับซ้อนจนเกินไปจะแกะง่ายไม่ติดพิมพ์ค่ะ นำมาทาด้วยน้ำมันมะพร้าว น้ำมันขี้โล ทำจากกะทิเคี่ยวจนได้น้ำมันมะพร้าวแบบนี้ มาทาพิมพ์ก่อน จะทำให้เพิ่มความหอมแล้วก็ขนมของเราจะล่อนง่ายไม่ติดพิมพ์นะคะ แกะง่ายค่ะ ทาบางๆให้ทั่วพิมพ์ทุกอันเลยค่ะ พอเราทาพิมพ์ด้วยน้ำมัน ครบทุกดอกดีแล้วนะคะ พอเราทาน้ำมันมะพร้าว ทั่วทุกดอกดีแล้วนะคะ ให้นำแป้งมันม่วงของเรา มาบีบเทใส่ลงไปค่ะ วันนี้แพรวใช้ กรวย ที่หยอดแป้งนะคะ จะทำให้หยอดง่ายไม่เลอะเทอะค่ะ พอเราหยอดแป้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งหม้อซึ้ง พอน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดียกขึ้นนึ่งค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรานึ่งขนมของเราครบเวลา สามสิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ขนมของเราก็สุกได้ที่ดีแล้ว ให้เราปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นขนมก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกจากพิมพ์ดูกันนะคะ ขนมมันม่วงของเราก็เริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ วิธีแกะให้แกะขอบ ให้รอบดีก่อนค่ะ พอเราแกะขอบรอบดีแล้วก็ดันพิมพ์ออกมา นี่ แค่นี้ก็หลุดล่อน ง่ายดีไม่มีติดพิมพ์แล้วค่ะ แถมยังเงาสวยดีอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเราทาน้ำมันมะพร้าวก่อนที่จะนึ่งค่ะ โดยที่ไม่ต้องนึ่งพิมพ์ให้ร้อนดีก่อน ก็ล่อนดีไม่มีติดแบบนี้เลยนะคะ เนื้อขนมก็จะเหนียวนุ่มเด้งหอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ แค่นี้เราก็ได้ขนมมันม่วงนึ่งใส่พิมพ์ดอกกุหลาบห้าเซน สีสันสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันค่ะ อืม เนื้อขนม มีความเหนียวนุ่มหนึบ หอมหวานมันกำลังดี อร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ขนมมันม่วง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาเราจะขายก็ จัดเรียงใส่กล่องสี่ช่องแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ปิดฝาล็อก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมขายแล้วค่ะ กล่องนี้ขาย สามสิบถึงสามสิบห้า บาท ยังไงก็มีกำไรนะคะ แล้วแต่ใครอยากได้กำไรมากน้อยได้ค่ะ